เจอจิมใช่ไหมใช่ครับท่านเจ้าใช่ไหมที่มีคนข้อ้างว่าเจ้าพร้อมลยเซ็นเพื่อเข้าซ่องไม่จริงครับจะมีอะไรแก้ตัวอีกปัดโทหน้าดำยจกระผีอดโซแถมยังโง่ังะบังอาจผมชื่อจิมครับไม่ใช่ชื่อบังอาจบ้าไอ้นีวอนซะแล้วเจ้ามีอะไรมาแก้ตัวว่าเจ้าไม่ใช่มิสเตอร์จิมโธ่ท่านเป่ากลิ่นเ่าบนจินเออบนจินคิดดูสิครับคนชื่อจิมมีตั้งมากมายมีจิมไหนบ้างเอาก็มีเช่นจิมมี่คารเธอร์ไงจิมมี่คารเธอร์นี่มันใครกันเห็นไหมล่ะมัวแต่นั่งสารตัดสินจนเบ้อเหมือนสเป ปี2497ไงครับแล้วยังมีจิมไหนอีกก็มีจิมมี่คาที่จิมมี่ไว้จิมมี่เดมัวจิมมี่ไฝยาวจิมมี่ไข่ขาวจิมมี่ไข่ลูกเขยพอพอพอแล้วเจ้าไ่นอยู่ในตระกูลจิมไหนข้าคือจิมชอบจั่วฉายาจิมชอบจูบจันแล้วชอบจูบจันไหนอ่ะนี่ท่านสาร่าจันมีตั้งหลายจันข้าจะจูบจันไหนมันเรื่องของข้าเออเจ้านี่มีเหตุผลน่าเชื่อถือมีหวังวันกับหมามุ้ยหวังเข่ามาหั่นครับนั่นแหละเอาตัวมิสเตอร์จิมกลับไปเลิกซ้อมมเอีน ท่านให้นายจันทร์ดักงูแมวเซาจันทร์เจ้าเออจันทร์เจ้าไปเอาตัวข้ามาสารไขฟงทำไมกันข้าอยากจะถามเจ้าอีกหน่อยต่อจากเมื่อวานนี้อยากรู้อะไรอีกบ้านเดิมเจ้าอยู่ที่ไหนข้านายจิมบ้านเดิมอยู่น้องจิงจกใกลน้องตะครกตะวันตกน้องหอยไปหน่อยก็น้องตากแดดตะบนกระจุกจังหวัดเทกจาดแล้วเหตุใดเจ้าจึงมาอยู่แถวนี้เหตุที่ข้ามาอยู่แถวนี้เพราะอยู่มาวันหนึ่ง เกิดบ้านแตกสะแรกขาดเสือสาดซีดมีดบินแผ่นดินไหวหายทะลุครุกทลายคันไถหักจาะหักงอหม้อตกครกบินหินว่อนกระชอนรั่วงครัวพังหน้าต่างหลุดต่อหม้อสุดตะกรุดหายพอพอพอพเจ้านี่ช่างเจรจาเหลือเกินนะครับท่านบางวันนี่พูดพูดพูดถึงขนาดลิงยังยื่นกล้วยให้นะครับขนาดนั้นเชียวนะขอถามเจ้าอีกนิดว่าในชีวิตเจ้าอยากเป็นอะไรอยากเป็นนายกครับจะบ้าเหรอท่านเปาคนจะเป็นนายกต้องบ้าด้วยเหรอแน่ไอ้นี่เจ้าอยากเป็นนายกแล้วเจ้าทำอะไรเป็นบ้างทำได้สารพัดอย่างแหละเช่นอะไรบ้าง ก็เล่นการพนันขยันกินเหล้าคราผู้หญิงปิ้งกัญชาบ้าอบตัวม้วนน้ำมันเถื่อนกลบเกลื่อนความผิดชุดจะผิดจอดฉลนหลอกคนที้หลงเชื่อเบื่อรับผิดชอบตีคอปออออถนัดเจาะไข่ขาวเขายาวไข่แดงแทงไข่ดันฟันเสาเสิร์ฟไม่สนใครจะสอนสั่งความดันทุรังสูงไม่มุ่งแก้ปัญหาไปไหนไปปากเปล่าส่วนเท้าไปหาเอาข้างหน้าบ้าเข้าท่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกตีคอปออออน้ำมันอะไรท้าไม่เข้าใจก็บอกแล้วมัวแต่นั่งโดอยู่แต่ในศาลไม่รู้ว่านอกจักรวาลเขามีอะไรอยากลุกออกไปหาประสบการณ์เอาเองบ้างสิ่งฟังแต่เจ้าบรรยายเนี่ยาากนห้้็ ว่ายังไงละท่านกองฟอนกงซุนเออกงซุนท่านเปาเกิดชอบในนิสัยใจคอของเจ้าอยากจะให้เจ้ามาช่วยงานที่สารไครฟงเจ้าจะมาไหมไม่หรอกครับเพราะอะไรเพราะคนในสารไครฟงเป็นแสนเราอยู่กันไม่กี่คนจะจะไาอยู่เป็นแสนได้ยังไงก็แสนสกปรกแสนโสโครบางอาจเราซื่อตรงสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดเจ้าครับว่าเราสกปรกได้อีกอย่างนั้นเหรอหวังชา้ามาหั่นเตรียมเครื่องประหารหัวจิเรนเดี๋ยวก่อนท่านเปา ก็ข้าดูพวกท่านมาแรมปีดูกี่ตอนกี่ทีก็เห็นท่านมีอะไรใส่เสื้อผ้าอยู่ชุดเดียวไม่เคยเปลี่ยนเคยซักข้ากลัวติดเชื้อและอย่างที่สำคัญก็คือคืออะไรข้าท่องไปในแดนของข้าดีกว่าเอาเวลามาอยู่แต่ในสารไคฟงสนุกสุขสบายสู้สาส่า,สายวกายสรานเสริมบันเทิงสถานสำราดกว่ากันเยอะมีทั้งบาทั้งผับในคร,ร,รับอาบอบนวดสารพัดรูดมัดสลีปเจ้าในช่างเจราจาแท้ๆครับ นี่เจ้าจิมไอ้บัตรสลิปนี่มันคืออะไรและแปลว่ายังไงอ้าวสลิปก็แปลว่านอนบัตรก็เอาไว้รูดสลิปบัตรก็คือรูดแล้วก็เข้าไปนอนติดใจจากวันก่อนวันนี้จึงย้อนกลับมารูดใหม่เห็นไหมว่าจะนั่งอยู่ใจในศารดักดานจนก้นดานเหมือนตัวดักแด่โลกเข้าไปจนไกลโด่งเกือบถึงดาวคาหน้าสงสารได้ท่านเป่าต้องนั่งจับเจ้าเฝ้าศาลทุกค่ำเช้าเหมือนเต่าอยู่ในรูแย่หุบปาไม่ต้องมาตะวาดค่ะเราก็มันเรื่องจริงแล้วเจ้าจะให้ข้าทำยังไงอ้าวก็ออกไปท่องยุโรปอเมริการ่อนไปแคนาดาราบ้้้้้้าาาาาางงงงงงสสิิิชชีววตตตตตตมมมมััััันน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 นจะไไไดดืืื่่่่เเเหหหหอออกกกกบบคขรลลึถโย อยู่แต่ในสารไข่ฟงอข้าชักเห็นด้วยอยู่แต่ในสารปวดกระบาลเรลือทนท่านกองสุนจันเจ้าหวังเฉามาหั่นไปเอาไฟมาเอามาทําไมครับท่านเอามาเผาสารข้าดสารไข่ฟงไม่มีสารไข่ฟงอีกแล้วข้าตัดสินใจเผามันทิ้งแล้วเอาจุดไฟเผาสารข้าจะไปท่องจักรวาลกับมิสเตอร์จิมทีนี้เราได้กินเอืองเผาหลายตัวจ้ะ